สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยว เราจะดูในส่วนของ คำศัพท์บทที่ 6 นะคะ หน้าที่ 59 เล่มหนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่ม 2 นะคะ หน้าที่ 59 เนาะให้เปิดทุกคนเลยคำศัพท์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 ตัวนะคะคำศัพท์บทนี้จะมี 12 ตัวนะ ไม่รวมคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ มี 12 ตัวเดี๋ยวมาดูว่าสะกดอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนทุกคนหยิบดินสอ แล้วก็แบ่งคำตามเหมือนเดิมที่เราเคยทำกันนะคะ คำที่ 1 ก่อนเลย นะคำที่ 1 ตัว x ตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นพยัญชนะใช่ไหมแล้วก็แบ่งก่อน ปึ๊บแบ่งระหว่างพยัญชนะกับสระก่อน ตัว x คือซอโซ่อ่านว่า c ใช่ไหม C I N G คือ อิง C อิงซิง C อิงซิง เสียงที่หนึ่งถูกไหม ชีอีชี ชีอีชี ซิงชี ซิงชี Q คือชอช้างนะ X คือซอโซ่ซิงชี เสียงมีอยู่สี่เสียง 1 2 3 4นะคะซิงชี ออกเสียงตามด้วยซิงชี เก่งมาก คำแปลมีแล้วในหนังสือเนาะสัปดาห์ ต่อไปตัวนี้จัดแบ่งปึ๊บ ตัว J คือจอจาน G G ตรงนี้สระเอียเสียงที่เท่าไหร่ปัดขึ้น เสียงที่สองเอียเอีย G เอียเจีย G เอียเจีย เจีย เจีย คาบเรียน นะคะคาบเรียน ต่อไป 3 กับ 4คำที่ 3ตัดแบ่ง เฮอเออเหอ เฮอเออเหอเสียงที่สองเนาะปัดขึ้นเนาะเฮอเออเหอ เหอ เหอ และ เก่งมาก เตออางตาง ออกเสียงตามด้วยเตออางตาง ยืออานหยาน ตรงนี้จะเป็น รอกับยอยือ ยืออ่านหยาน ตั้งหยาน ตั้งหยาน แน่นอนนะคะ แน่นอน ต่อไป5กับ6 5กับ6ตัดแบ่งนะ ฟุบ ฟุบ เคอเออเคอ เคอเออเคอ ปัวเอิ่นเปิ่น ปัวเอิ่นเปิ่น เคอเปิ่น เคอเปิ่น บทเรียน ตัว Z จอจานใช่ไหมจือม้วนลิ้นไหม ไม่ม้วนลิ้นเพราะไม่มีตัว H ถ้าม้วนลิ้นคือ Z H G แต่ตัวนี้ไม่ต้องม้วนจือ จือ จือเอาเจ้าออกเสียงตามด้วยนะ จือเอาเจ้า เกอเอาเกา เกอเอาเกา เจ้าเกา แย่ เจ้าเกา เจ้าเกา เก่งมากออกเสียงตามด้วย ต่อไปจ้ะ7กับ8ตัดแบ่ง ฟุบ ฟุบ ตัวนี้แบ่งไหม ไม่แบ่ง เดี๋ยวมาบอกว่าทำไมอ่ะตัวนี้ก่อนข้อ7อู อวอูอู A N G คืออ่าง อูอ้างว่าง อูอ้างว่าง ว่าง ว่าง ลืม ต่อไปตรงนี้แบ่งแต่ข้างหน้าข้างหลังทำไมไม่แบ่ง เพราะว่าตัว y ตรงนี้ค่ะ ตัว y ตรงนี้เนี่ยมันก็คือสระ e ถูกไหมที่เคยบอกกัน แต่พอเขียนเป็นรูปพยัญชนะนางจะกลายเป็นตัว y ส่วนทีนี้เนี่ยลูก ตัว e ตัวเนี้ยมันจะไม่บวกกับสระอู ตัว y เนี่ยนะ จะไม่บวกกับสระอู มันบวกกับสระ e อย่างเดียว แต่เวลามันมาเขียนในรูปของพยัญชนะบวกสระแบบนี้เนี่ย มันจะตัดตรงนี้ออกจุดตรงนี้ค่ะ มันจะตัดออก มันตัดออกไป เพราะเอาไปใส่อะไรแทน เอาไปใส่เสียงแทน เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านไปเลยเป็น e นะ y u นี่คือ e ไม่ใช่ u นะ เพราะมันคือสระ e e เสียงที่สาม e u e e นะคะ เธออ้ายท่าย เธออ้ายท่าย ยี ยี ท่ายยี ท่ายยี ภาษาไทย เยี่ยม ต่อไป9กับ10 9กับ10ตัดแบ่งชุบ ชุบ ชื่ออู้สู้ ชื่ออู้สู้ ซี เยเฉีย นะสระเอียนะคะ ซีเยเฉีย ชูเฉีย ชูเฉียซอโซ่เนาะ มวนดินด้วยมีตัว h ชูเฉีย ต่อไป เธออีที เธออีที อันนี้ไม่ต้องตัดเหมือนก็เมื่อกี้เลยแต่เป็นเสียงที่สี่ ยี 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 ยี่ ที ยี่ ที ยี่ ที ยี่ เก่งมากนะคะแปลว่า พละศึกษา11กับ12มาดู11นะคะ11 e ก็คืออ่านไปเลยเพราะว่าตัว y ก็คือสระ e เหมือนที่บอกพอมาใส่เป็นพยัญชนะเลยใส่เป็นตัว y e เราสะกดไปเลยไม่ต้องแบ่งชื่ออู้สู้ ชื่ออู้สู้ อีสู้ อีสู้ ศิลปะเก่งมาก ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ E O โย E O โย O U พูดเร็วๆดู O U O U O U O O O มันจะเป็น O เสียงที่สามก็ O O O E O โย E O โย นะคะตัวนี้เนี่ย เอาใหม่ ลบก่อน จี ชี ซี อี บวกแต่กับสระ อี เท่านั้น ไม่บวกกับสระอู แต่เวลาไปเขียนรวมร่างกันแล้วนั้น มันจะเอายิ้มออก แล้วก็ใส่เสียงแทนนะคะ ชี ฉี ชี ชีว่าเป็นเสียงที่สี่ใช่ไหมชี โย ชี โย ชีก็คือสนุกนะคะ ต่อไปตัดแบ่งเรียบร้อย แล้วก็เป็นอันที่สองจะเป็นบทเรียน บทสนทนาอยู่หน้าที่58หน้าที่58นะจ๊ะจะมีอยู่สองบทสนทนาย่อยด้วยกัน เดี๋ยวจะสอนอ่านไปทีละนิดละนิด ตรงนี้เลย我们一星期3จน3เสียงแรกจะกลายเป็นเสียงที่สอง有几节汉语课我们一星期有几节汉语课？我们一星期有几节汉语课？一星期有四节汉语课。一星期有四节汉语课。星期几有汉语课？星期几有汉语课？หรือจะอ่านเป็น星期几有汉语课ก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้เป็น3จน3เนาะ星期几แล้วหยุดแล้วก็有汉语课ก็ได้ หรือ星期几有汉语课ก็ได้ ต่อไป星期二和星期四ออกเสียงตาม有汉语课。星期二和星期四有汉语课。再读一遍。我们一星期有几节汉语课？一星期有4节汉语课。星期几有汉语课？星期二和星期四有汉语课。มาแปลกัน我们คือพวกเรา พวกเราหนึ่งสัปดาห์ มีวิชาภาษาจีนกี่คาบหนึ่งสัปดาห์ มีวิชาภาษาจีน4คาบ วันไหน星期几คือวันไหนมีเรียนวิชาภาษาจีนบ้าง星期二ก็คือวันอังคารและวันพฤหัสมีวิชาภาษาจีนต่อไปค่ะ跟老师读今天星期几？今天星期几？今天星期二。今天星期二。今天有汉语课吗？今天有汉语课吗？当然，当然。
你的汉语课本呢？你的汉语课本呢？糟糕，我忘了。糟糕，我忘了。ครั้งหนึ่งนะคะ今天星期几？今天星期二。今天有汉语课吗？当然。你的汉语课本呢？糟糕，我忘了。โอเคค่ะแปลกัน今天星期几คือวันนี้เป็นวันอะไร今天星期二วันนี้คือวันอังคาร今天有汉语课吗วันนี้มีวิชาภาษาจีนไหม当然คือแน่นอน你的汉语课本呢แล้วหนังสือภาษาจีนของเธอล่ะ เจ้าเก้าคือ แย่แล้ว ฉันลืมแล้ว โดนครูตีแน่นอนจบไปนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการออกเสียงนะ จะเป็นกิจกรรมการออกเสียงบทที่ 6 นะคะ อันนี้คือเรื่องของเอ๋อเนาะ การใส่เอ๋อ การใส่เอ๋อมาดูกัน ตัวแรกตัวนี้ลูก มันอ่านว่า ว่าอยู่ที่หน้าที่ 62 นะคะ ออกเสียงตามชื่อว่า ว่า พอมีตัว R ปุ๊บม้วนลิ้นว่า ว่า โถ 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 เมียน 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 เยียน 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 盖盖盖盖信信信เสี่ย คง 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 หมาง หมาง หมา หมา จือ จือ เจอ เจออย่างนี้เนาะต่อไปอ่านเนื้อเพลงต่อไปนี้เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ有个小孩叫小蓝ออกเสียงตาม有个小孩叫小蓝เก่งมาก他去商店买竹篮。小竹篮真好玩，没有边儿，没有沿儿，中间有个窟窿眼儿。โอเคอีกทีหนึ่ง有个小孩叫小蓝。他去商店买竹篮。小竹篮真好玩，没有边儿，没有沿儿，中间有个窟窿眼。โอเคค่ะ บทที่ 6 ก็คือจบไปแล้วนะคะ ในคำศัพท์ บทสนทนา แล้วก็กิจกรรมการฝึกออกเสียงนะคะ ที่เหลือก็คือให้หนูตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกฝนเนาะโอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เจ๊เจี๊ย